สวัสดีนักเรียนทุกคนครับ คุณครูชื่อครูเยานะครับเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนการนับนิ้วแบบหัตถคณิตนะครับ จะเป็นยังไงนั้นให้นักเรียนติดตามในคลิปวิดีโอนะครับ แต่ก่อนที่จะไปเรียนนั้น คุณครูจะพานักเรียนมาร้องเพลงก่อนนะครับ ร้องเพลงแล้วก็มีท่าประกอบด้วยนะครับ เพลงนี้นะครับ มีชื่อว่าซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวา ซ้ายขวานะครับ ทุกคนเอามือแตะที่หัวไหล่ครับ ยกมือซ้าย ยกมือขวา ยกมือซ้าย แล้วก็ยกมือขวา ส่ายหน้าไปมา เอามือตีกัน ลันลันลาลันลาลันลา ลันลันลาลันลาลันลาครับยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ส่ายหน้าไปมา เอามือตีกันอ่ะลันลันลาลันลาลันลาลันลันลาลันลาลันลาพร้อมกันนะครับเอาเร็วเป็นจังหวะนะครับอ่ะ1 2 3ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวาส่ายหน้าไปมา เอามือตีกันอ่ะลันลันลาลันลาลันลาอ่ะลันลันลาลันลาลันลายกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวาส่ายหน้าไปมา เอามือตีกันอ่ะลันลันลาลันลาลันลาอ่ะลันลันลาลันลาลันลาเอาลันลันลาลันลาลันลาลันลันลาลันลาลันลาอ่ะปรบมือให้ตัวเองนะครับทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปนับนิ้วด้วยวิธีของหัตถคณิตนะครับ ไปดูกันเลย เอาละครับนักเรียนทีนี้เรามาเริ่มนับนิ้วด้วยวิธีของหัตถคณิต กันเลยนะครับอ่ะ ยกมือซ้ายขึ้นมา มือซ้ายครับมือซ้าย กำไว้ข้างหน้าทำแบบนี้นะครับเอามือซ้ายไว้ก่อนตามด้วยมือขวา ครับมือขวานะครับมือซ้ายมือขวานะครับทีนี้มือข้างซ้ายนะครับมือข้างซ้าย นะครับอันนี้มือข้างซ้ายอันนี้มือข้างขวามือข้างขวานะครับเป็นหลักหน่วยนะครับอันนี้เป็นหลักหน่วยส่วนข้างนี้เป็นหลักสิบนะครับเดี๋ยวคุณครูจะพานับ1นะครับถึง99นะครับนับ1ถึง99จะเป็นยังไงไปดูนะครับอ่ะ ทำตามคุณครูนะอ่ะนับ1 1ทำแบบนี้นะครับ1นะ2อย่าลืมหันหน้ามือเข้าหาตัวเองตามเหมือนกับคุณครูนะครับ1 2 3 4 5นะครับ5ทำแบบนี้นะครับ6 7 8 9 9หมดเลยนะครับตั้งนี่นะครับ9พอเป็น10ล่ะ10ก็เปลี่ยนนะครับ10มาอยู่ทางซ้ายมือนะครับ10ครับอันนี้คือหลัก10มี1นิ้ว10 11 12 13 14 15นะครับ16 17 8ครับแล้วก็19ครับเด็กๆทำตามคุณครูนะอ่ะอันนี้คือ19นะครับ19ประกอบด้วยเลข1กับเลข9ทีนี้พอถึง20 20แล้วก็อันนี้ลง เอาฝั่งของหลัก10ขึ้น2นิ้วก็เป็น20ครับ20แล้วอ่ะนับไป21 22 23 24 25เหมือนเดิม26 27 28แล้วก็29พอ30เราก็เอาขึ้น1อีก1ในหลัก10เป็น30 40ล่ะครับ40ทำไง40ก็เป็น แบบนี้50ล่ะ50ก็แบบนี้ นะครับ50 60 70อ่ะ70แล้วเนาะ80 90มันก็เป็น90อ่ะลอง91สิ91 92 93 94 99 99หมดเลยนะครับหมดเลย99อันนี้คือ99นะครับจาก1ถึง99นะครับอ่ะทีนี้คุณครูจะลองถามนักเรียนนะครับลองถามนักเรียนว่า นิ้วที่คุณครูกำลังโชว์เนี่ยมีค่าเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเค อ่ะ เท่าไหร่ครับ55เก่งมากครับ มา เท่าไหร่เอ่ย22เก่งมาก เท่าไหร่ครับ41ถูกต้อง ต่อมา เท่าไหร่ครับ21เท่าไหร่ครับ42เท่าไหร่ครับ โอเค92เท่าไหร่ครับ12เท่าไหร่เอ่ย45เก่งมาก เท่าไหร่ครับ55โอเค เท่าไหร่ครับ24ถูกต้อง เท่าไหร่ครับ42เก่งมาก เท่าไหร่ครับ หมดเลย 99เท่าไหร่เอ่ย55เท่าไหร่เอ่ย11ปรบมือให้ตัวเอง เก่งมากนะครับทีนี้เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนไปเล่นเกมอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อทดสอบความเข้าใจนะครับมากน้อยเพียงใดจะเป็นการเล่นเกมใน เขาเรียกว่าเกมอะไรเกมข้าวหูดนะครับจะเป็นเกมแบบมีสีให้นักเรียนเลือกนะครับถ้าหากนักเรียนคิดว่าสีไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องนักเรียนก็จำไว้นะครับ เรียนดูข้อหนึ่งครับ นิ้วนี้มีค่าเท่าไหร่นะครับนักเรียนทบทวนดูนะครับคุณครูให้เวลา15 14 13ทบทวนดูนะครับ มีค่าเท่าไหร่ นักเรียนจำสีไว้นะครับจำสีไว้ เหลือเวลา5 วินาที3 2 1หมดเวลา คำตอบที่ถูกก็คือสีแดง ใครตอบถูกปรบมือใครตอบผิดไม่เป็นไร เดี๋ยวข้อต่อไปยังมีอีกนะครับ ไปข้อต่อไปเลย ข้อต่อมา นิ้วนี้มีค่าเท่าไหร่ เรียนดูนะครับ อีก10 วินาที ข้างซ้ายเป็นหลักสิบ ข้างขวาเป็นหลักหน่วย เท่าไหร่นักเรียนดู หมดเวลายังหมดเวลา คำตอบคือ38สีน้ำเงินนะครับสีน้ำเงินปรบมือรัวๆใครผิดไม่เป็นไร ดูข้อต่อไปครับอีกหนึ่งข้อ เท่าไหร่ครับเท่าไหร่เอ่ย ข้างซ้าย หลักสิบ ข้างขวาหลักหน่วย อีก8 วินาที คำตอบที่ถูกต้องคือสีน้ำเงินครับน้ำเงินใครถูกหมดทั้ง3ข้อ เยี่ยมไปเลยนะครับส่วนใครผิดก็ไม่เป็นไร เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆเข้าใจหรือเปล่าเอ่ยกับการนับ1ถึง99ด้วยวิธีของหัตถคณิตไหนใครเข้าใจยกมือขึ้น ใครยังไม่เข้าใจ ไม่เป็นไรครับใครที่ยังไม่เข้าใจก็ให้ไปดูคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับให้ไปดูคลิปอีกครั้งหนึ่งตั้งใจนะครับเดี๋ยวนักเรียนก็จะทำได้เหมือนเพื่อนนะครับก่อนที่คุณครูจะไปนะครับก่อนที่จะหมดคลิปวิดีโอเดี๋ยวคุณครูจะ พานักเรียนร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเรากลับมาร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งนะครับเอามือแตะไหล่นะครับจำได้หรือเปล่าเอ่ยเอามือแตะไหล่พร้อมกันนะ ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวาส่ายหน้าไปมาเอามือตีกันอ่ะลันลันลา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 อ่ะลันลันลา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 อ่ะยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวา ยกมือซ้ายแล้วก็ยกมือขวาส่ายหน้าไปมาเอามือตีกันอ่ะลันลันลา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 เอาลันลันลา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 เอาลันลันลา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  ลันลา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 ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับเจอกันในคลิปหน้านะครับ